รู้สึกผิดขึ้นมาเลยนะครับหลังจากที่รับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์กับผู้ประกอบการที่บขสฮะเดือดร้อนจากการปิด ปิดเกาะนะครับปิดเกาะช่วงงานใหม่เนี่ยขอเปิดเถอะเปิดช่วงงานใหม่แล้วหลังงานใหม่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะอยากระบาย รถออกจาก เขาเรียกว่างานใหม่อ่ะออกระบายออกให้เร็วนะครับเพื่อลดผลกระทบ นะครับก็เลยส่งข้อความต่างๆเนี่ยส่งไปหา งานจราจรนะครับ ปรากฏว่า เขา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 รับคำร้องเขาเขาเขาเปิดเกาะนะฮะแต่พอเปิดเกาะปรากฏว่าชนเลยนะฮะชนเลยก็ทีนี้ก็เลยโพสต์เข้าไปใน Facebook ไม่นานก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆนะครับ มันอยู่ที่สัญญาณไฟจราจรครับผมว่านะ เปิดค่ะแก้ไขตรงไฟจราจร ปิดดีแล้วครับ เคยเสนอมานานมากแล้วอย่าปล่อยให้รถทางตรงกับรถเลี้ยวขวาพร้อมกัน นะฮะ แทนที่จะไปได้เร็วขึ้นกับเป็นการกักกันระหว่าง กลางสี่แยก ไฟเขียวพร้อมกันเนาะต่างคนต่างแยกกันไปเนี่ย ความเจริญมาความปั่นป่วนก็เริ่มมานะฮะ ประมาณนั้น สรุปมันเป็นที่สามัญสำนึกคนซะมากกว่าไม่ใช่อุปกรณ์ จนกันที่เปิด แยกเพราะรถทางตรงไป แยกสามเหลี่ยม ไปจอดอยู่ตรงไฟแดงเจอประจำครับขับรถ ผ่านเหมือนเปิดไฟเขียว ก็ ทำไมไม่เปิดทีละข้างล่ะครับ เปิด ทำเป็นสี่แยกวัดใจทำไม หน้าเสาธงบขส ก่อนถึงจุดกลับรถเปิดสิครับเป็นจุดกลับรถ ช่วงเวลาดังกล่าว เก้าโมงถึงบ่ายสาม หกโมงเย็นถึงเจ็ดโมงเช้า แก้ปัญหานะฮะ ขอนแก่นมีไฟจราจรปัญญาอ่อน ขอนแก่นมีไฟจราจรปัญญาอ่อนปล่อยรถชนกัน ห่วงใยประชาแต่ไม่เคยคิดหาวิธีหรือทดลองวิธีใหม่ๆสุดท้ายจะแก้กันยังไง เยอะๆๆเอาไปรักประมาณนี้ ในเรื่องสตอรี่ อืมบางทีก็บอกว่าน่าจะปล่อยทีละฝั่งถ้าอันนี้จะเป็นคอมเมนต์ที่ที่มาทางเดียวกันเลยคืออยากให้ปล่อยทีละฝั่งนะครับปิดถาวรเลยครับแล้วให้เส้นเทพารักษ์ทั้งสองฝั่งเป็นวันเวย์ เข้าไปได้อย่างเดียวจบอืม คร่าวๆนะฮะ เปิดไฟเขียวทีละด้าน ตรงสลับเลี้ยวก็จะมีปัญหาแต่สำคัญเพราะคนแก้ ปัญหามันไม่มีปัญญาต่างหาก หลังงานใหม่แล้วก็ก็ก็ปิดเถอะ ปิดแบบถาวรเลยต่อให้มีไฟแดงเปิดแบบไหนก็ตามคนผ่าคนมีวินัยคนมักง่ายคนไม่มีสำนึก มันก็จะทำให้รถติด มากก็ต้องแย่งชิงกันไปและเกิดอุบัติเหตุ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอม ดื้อดึงกันไปอืมไม่ว่าจะเป็นการจราจรสีอะไรก็ไม่สน คนขับฟ้าวหลาย ประมาณนี้นะ ก็เปิดทีละฝั่งสิครับปัญหาจะได้จบโอ้นะฮะสุดยอดครับสี่แยกไฟแดง ประชาสโมสรตัด เอ่อ ประชาสโมสรตัด แยกเทพารักษ์ครับ เป็นสี่แยกที่มีสตอรี่เรื่องราวต่างๆมากมายที่เรายังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับ